ก็สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้ <laughs> มาชมนิวฮอนแลนด์นะครับนิวฮอนแลนด์ปั่นนะครับวันนี้ นี่ครับ ปั่นสวนอ้อยนะครับ ปั่นสวนอ้อย ทุกคันครับ ถ้ายกสุดมันจะเป็นอย่างนี้แหละทุกคัน อันนี้ไม่ได้ถอดฟันออกนะครับ ไม่ได้ถอดฟันออกก็คือปั่นดินมันแข็งนะครับ อ้อยไม่ค่อยเกิดแล้วหญ้ามันเยอะด้วยเนาะดูว่า นี่หญ้ามันเยอะนะครับ อ้อยดิน มันก็แข็งด้วย แต่ธรรมดาถ้าปกติเขาคือ อย่างนี้เนาะ อันนี้ไม่ได้ถอดฟันนะครับ คือฟันทั้งหมดเลย โอ้ แดดร้อนนะครับ นี่ก็พามาชมนิวฮอนแลนด์ปั่นนะครับปั่น เร็วนะครับจริงๆยอมรับว่านิวฮอนแลนด์เร็วนะครับ คือระบบปั่นมันก็เหมือน60นะครับเหมือน60พวกนี้ระบบปั่นคือขึ้น PTO ปั๊บไอ้พวกนี้เหยียบคลัตช์ไม่หยุดนะครับเหยียบคลัตช์ไม่หยุดก็คือขึ้น PTO ปั๊บก็ขึ้นเลย มันไม่อันนี้ไม่เกี่ยวกับคลัตช์นะครับ คือเหยียบคลัตช์ไม่หยุดนะครับพวกนี้ก็คือใครเคยขับ M60 เนี่ยมันจะระบบเดียวกันกับรุ่น M นะครับตัวนี้ มันจะ ระบบ เดียวกันกับ M นะครับรุ่น M รุ่น M รุ่น M ของคูโบต้านะครับตัวนี้ สุดยอดเลยครับ ตัวนี้ปั่นนี่คือ ซื้อปั่นจากข้างนอกนะครับไม่ได้ซื้อมามันปั่นนี้มันไม่ได้ติดมากับรถนะครับไม่ได้ติดมากับรถก็คือปั่นนี้เขาซื้อต่างหากนะครับซื้อต่างหากคือผมก็ไม่รู้นะครับไอ้เรื่อง ผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับไอ้ เรื่องของนิวฮอนแลนด์อะไอ้พวก อุปกรณ์ต่อพ่วงอะไม่รู้ว่าเขาแถมอะไรมาให้บ้างนะครับไม่รู้นะครับผมไม่รู้คือผม ไม่ได้ศึกษาทางของนิวฮอนแลนด์นะครับคือผมจะดูแต่คูโบต้า ชอบคันไหนก็ดูคันนั้นแหละครับแล้วแต่คนนะครับแล้วแต่คนอันนี้ก็เป็น นิวฮอนแลนด์นะครับนิวฮอนแลนด์ TT 3.50นะครับ49แรงม้า ตัวนี้โรตารี่จะเป็นแค่8แถวนะครับ8แถว8แถว แต่เขาว่ายาวเมตร8เนี่ยเขาว่ายาวเมตร8แต่มันแค่8แถว แต่ผมก็ไม่รู้นะครับ รุ่นนี้ต้องใส่10แถวครับพอดี มันปั่นเร็วนะครับเนี่ยเร็วนะครับจริง อันนี้ไม่ได้เหยียบนะครับไม่ค่อยได้เหยียบ ตัวนี้ระบบเดียวกันกับ M60 นะครับระบบปั่นระบบโรตารี่ แต่ว่าถ้ามันล็อกนะครับ กรณีพวกนี้ขับถ้าขับไปดับก็ ถ้ามันขับดับก็ไม่เป็นไรนะครับพวกนี้ไม่ล็อกนะครับ มันไม่เหมือนรุ่น L นะครับรุ่น L มันจะล็อกนะครับ รุ่น L อ่ะมันจะล็อก กรณีเหตุที่มันล็อกเนี่ยก็คือ <laughs> อันนี้พูดถึงรุ่น L นะครับรุ่นคูโบต้าไอ้รุ่น L อ่ะกรณีที่มันล็อกนะครับ กรณีที่มันล็อกก็มี ที่ว่าเรากำลังช่วงเลี้ยวใช่ไหมที่ ถ้ามันติดคันนานะถ้าเราใส่ใบดันนะแล้วช่วงเลี้ยวอ่ะเราเลี้ยวมาแล้วมันชนคันนาปุ๊บรถดับปุ๊บเลย มันจะล็อกเลยนะครับล็อกเลยค่าของคูโบต้ารุ่น L นะครับ ล็อกมันจะล็อกปุ๊บเลยครับล็อกแล้วทีนี้ คือเราจะถอนเกียร์ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์หลักเกียร์ shuttle หรือว่าจะเป็น เพลา2 ล้อ4 ล้อ แล้วก็ กระต่ายกับเต่า พวกนี้เราจะปลดไม่ได้เลยนะครับแข็งโป๊ก มันก็แล้วแต่รถนะครับ มันก็แล้วแต่ ถ้าเจอมันล็อกอย่างนี้เนาะเราก็ หารถมาดึงนะครับไม่ต้องไปถอดยอยนะครับ โอ้ยฝุ่นนะครับฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะจัดเลย ช่วงนี้ก็ พายุเข้านะครับพายุเข้า ฟ้าก็ยังมืดๆหน่อยนะครับพายุเข้า แต่ ถ้าเทียบกันนะครับถ้าเทียบกันนะครับนิวฮอนแลนด์กับคูโบต้าถ้าปั่นอะ นิวฮอนแลนด์นะเร็วนะครับเร็วเร็วจริง เร็วนะครับแต่ถ้าปั่นนาเล็กๆอะยังไงสู้คูโบต้าไม่ได้ครับเพราะว่าวงเลี้ยวมันไม่เหมือนกัน วงเลี้ยวคูโบต้าจะแคบกว่านะครับไอ้วงนี้วงเลี้ยวนี่มันกว้างนะครับมันกว้าง แรงด้วยครับแรงอยู่คันนี้ แล้วมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ TT 2.50 นะครับตอนนั้นจะเป็น50 แรงนะครับ50 แรงแต่ อันนั้นก็เป็นนิวฮอลแลนด์เหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้ว่านิวฮอลแลนด์มันตัวไหนอ่ะ มันเป็นรุ่น 2.50 นะครับตอนนั้น แต่ตอนนี้มันรุ่น 3 นะครับ แต่ตอนนั้นยางขอบ 18 นะครับขอบ 18 เท่าคูโบต้าเลยอ่ะตัวนั้นนะเท่าคูโบต้าแต่ตัวนี้มันจะใหญ่ใหญ่คูโบต้านะครับเพราะว่าพวกรุ่นนี้เขาทำมาไว้สำหรับดันเนาะ ดันนี่แรงเขาจริงเลยดันนี่กำลังไม่ค่อยมัน คือถ้าเราใส่เกียร์ถูกเนาะกำลังมันก็ ดีนะครับแต่ว่าถ้าแต่งปั๊มติดเทอร์โบเนี่ย แรงครับแรงเลยคันนี้ อันนี้ไปเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆปั่นสวนอ้อย ปั่นของตัวเองนะครับ เดี๋ยวใหญ่นะครับใหญ่จริงอ่ะโอ้ ฝุ่นตลบเลย เฮ้ยหนุ่ม เหยียบหน่อยเหยียบหน่อยเหยียบหน่อย ขับแรงๆหน่อย เอาเหยียบไปเลย แรงๆหน่อย ไปดิ เนี่ยมันยกสูงนะครับยกสูง ยกสูงมันคล้ายๆแบบโอ้ไปแล้วครับโอ้แรงนะเห็นไหมนี่แรงนะครับนี่แรงจริงเนี่ยเห็นไหม ไม่ยังเร็วนะ ยอมรับเลยเนี่ย แต่ว่า ถ้าคนไม่เคยขับ นิวฮอลแลนด์ก็จะ ยากๆหน่อยนะครับ ดูฝุ่นอ่ะโอ้ ฝุ่นเยอะจัด โอ้หญ้ามันกลบอ้อยนั่นนี่เนาะ หญ้ามันกลบอ้อยนะครับ เนี่ยหญ้าอย่างสวยเลยนี่ หญ้ามันกลบอ้อยมันก็เลยเป็นอย่างนี้อ่ะ เดี๋ยวว่างๆนะครับเดี๋ยวถ้าเพื่อนผมมันไถเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะไถตอนไถให้ดูนะครับตอนไถ อันนี้ก็เห็นแค่ผมถ่ายลงแค่ตอนดัน ถ่ายดันกับถ่ายปั่นนะครับนี่เรือไถเดี๋ยวไถให้ดูนะครับ อันนี้น้ำหนักรถก็จะสูสี ไอ้นั่นเลยนะครับสูสี ไอ้ MU49 นั่นแหละ ประมาณนั้น แต่ว่าถ้าเทียบกับพวก MU49 พวกนั้นอะระบบโรตารี่มันจะ เอ้ยน่าจะยังไงอะผมไม่รู้เหมือนกันเนาะไม่ได้ไปศึกษาดู
แม่กูอยู่นะ
ไปยัง
แม่กูอยู่นะ
บ่เป็นหยังแม่มึงบ่ฮู้ บ่เห็นดอกเหยียบเลย อันนี้เป็นยางของกุดเยียนะครับทั้งสองเลยทั้งหน้าทั้งหลังครับกุดเยีย แต่มันว่า เพื่อนผมว่าถ้ามันหมดเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนใส่ไอ้นั่นอยู่ โอตานิ แต่ส่วนตัวผมถ้ารุ่นใหญ่ไงผมชอบดันหลบนะครับดันหลบมันโหดนะครับดันหลบ ไอ้ไหน เร็วน่ะจริง เดี๋ยวอันนี้มันยกสูงครับมันเลยดังกากบาทมันดัง ยอยยอยยอยโรตารี่มันจะดังอย่างเงี้ยครับทุกรุ่นเลย ทุกรุ่นครับทุกรุ่น โอ้ ฝุ่นนะครับฝุ่น ก็เหมือนฝนจะตกนะครับพายุเข้าช่วงนี้พายุเข้า อันนี้รถประกันยังไม่หมดนะครับก็เลยยังไม่กล้าทำอะไร ถ้ารถประกันหมดติดเทอร์โบก็แต่งปั๊มโอ้โหสุดยอด ยอดเลยนิวฮอลแลนด์นี่ อันนี้ก็จะปั่นมันจะเสร็จแล้ว มันจะซ้ำตรงนี้อีกไหมเนี่ย เนี่ยทำ ทิ้งลงลึกก็ไม่ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวอ้อยมันขึ้นมา ถ้าทิ้งลงลึกนี่อ้อยกระเด็นขึ้นมาเลยแหละนี่ แต่มันไม่ค่อยเกิดนะเพราะว่ามันแรงนะครับมันไม่ฝนเลยนะครับ ตั้งแต่ปลูกอ้อยมาเนี่ยยังไม่ฝนเลยครับอ้อยตรงเนี้ย ว้า โอ้ ตัวเนี้ยมันจะเป็นมันจะมีแค่อะไรนะ มัน เพลาหน้ามันไม่เหมือนคูโบต้านะ เนี่ย มันมีแค่อันนี้เดียว แต่ของคูโบต้ามันมีเฉียงด้วย คือซีล คือคันนี้มันมีแค่ซีล มันมีแค่ซีลนอน แต่คูโบต้ามันมีทั้งซีลตั้งซีลนอนนะครับ แต่เรื่องลงน้ำก็ ถ้าเรื่องลงน้ำสู้คูไม่ได้ครับ คูเราจะลงน้ำแบบถนัดก็ได้ถนัดกว่านะครับ คูจะลงน้ำถนัดกว่า ถ้าพูดถึงถ้าเปรียบเทียบเรื่องรถอะ ถ้าเรื่องความแรงอะผมยกให้ค่ายอื่นหมดเลยครับ แต่ว่าถ้าลงน้ำหรือว่า ลงน้ำการบริการอะไรเนี่ยเมื่อก่อนผมยกให้ผมชอบนะคูโบต้าคูโบต้าเขาเร็วนะครับ คือ คูโบต้ามันเป็นรถที่ขายดีเลยนะครับ ขายดีมาก ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรเป็นเพราะอะไรหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ มันหลาย ๆ อย่างรวมกันเนาะแต่มันแพงนะครับคูโบต้านี่พูดถึงคูโบต้าแพงไอ้นี่อ่ะถูกกว่ารถ นิวฮอลแลนด์อ่ะถูกกว่ารถคูโบต้าผมอีก ถูกกว่าคูโบต้าไอ้50ผมอีกนะตัวเนี้ย น่าเสร็จแล้วบ้างนี่ ปั่นน่าจะเสร็จแล้วแหละ อันนี้ปั่นสวนอ้อยก็จะปั่นอย่างนี้ครับ ปั่นก็ปั่นตามลายอ้อยเลย เออ โอ้ใหญ่จริงๆอะนะรถเนี่ย ต้องติดเทอร์โบครับคันนี้ แล้วไป โอ้ดูมันทำ โอเคครับ ก็มันอาจจะเสร็จแล้วแหละ เสร็จแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าคลิปหน้าผมก็จะ ถ้ามันมีไถก็น่าจะได้ถ่ายไถนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ช่วงนี้ผมก็ยังไม่มีงานนะครับ งานไถดินก็ยังไม่มานะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ ช่องแจมแกสซิ่งนะครับแกสซิ่งแกสซิ่ง บ๊ายบายนะครับ